ห้ามพลาดสรุป สิบเอ็ด สิ่งของที่ต้องมีติดบ้านช่วงโควิดที่คุณต้องรู้ คุณคะ ยุคโควิด ยุค New Normal เราจะปฏิบัติตัวอย่างไร ป้องกันตัวเองอย่างไรให้อยู่รอดปลอดภัย หวังพึ่งใครไม่ได้ก็ต้องหวังพึ่งตัวเองนั่นแหละค่ะ ดีที่สุดแล้ว ข้อแรกก็คือยาพารา กิน หนึ่ง เม็ดทุก สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าใครมีน้ำหนักเกิน หกสิบ ให้กิน สอง เม็ดทุก สี่ ชั่วโมง ยาน้ำยาเม็ดมีป้องกันให้กับลูกหลานเหลนหลนเราด้วยนะคะ ข้อ สอง ยาแผงฟ้าทลายโจรที่เขาสกัดมาแล้ว หรือข้างบ้านมีก็กินตามแนะนำของคุณหมอแพทย์แผนไทยหรือคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำว่าเราจะต้องกินเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ ยาลม ยาอม ยาหม่อง ยาธาตุน้ำขาว ธาตุน้ำแดง ก็มีติดบ้านไว้เลย ข้อ สาม ยาแก้แพ้ลดน้ำมูก แพ้ผื่นคัน แพ้ลมพิษ แพ้อาหาร แบบง่วง แบบไม่ง่วง มีติดบ้านไว้เลยนะคะ ไปทำงานเราก็เอาแบบไม่ง่วงไปกิน ข้อ สี่ ยาเกลือแร่ แก้ท้องเสีย โอ อาร์ เอส หรือแก้อ่อนเพลีย หรือสปอนเซอร์ไปซื้อมาติดบ้านไว้เลยนะคะ ข้อ ห้า กลุ่มพวกยาแก้ไอละลายเสมหะ มีเป็นอม มีเป็นเม็ด มีเป็นชง มีติดบ้านหลากหลายไว้หยิบจับมาใช้จ่ายก็สะดวก ข้อ หก น้ำยาฆ่าเชื้อโรค เช่นเดตตอน ข้อ เจ็ด แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแอลกอฮอล์แบบใช้ล้างมือ ไม่ว่าจะเป็นเจล หรือว่าสเปรย์เตรียมพร้อมไว้ป้องกันดีที่สุด ข้อ แปด น้ำเกลือกลั้วคอฆ่าเชื้อโรค แล้วก็สามารถที่จะเอาไปล้างจมูกได้เวลาที่ผื่นแพ้หรือว่าแพ้อากาศออกมาจากภายนอกหายใจติดขัด ก็สามารถล้างจมูกให้คนโตแล้วก็เด็กเล็กได้นะคะ ข้อ เก้า หน้ากากอนามัย ทิชชู่เปียก ข้อ สิบ ปลอดวัดไข้ แล้วเจลประคบร้อนประคบเย็นหรือว่าถุงร้อนเย็นนะคะ ข้อ สิบเอ็ด เครื่องวัดอุณหภูมิออกซิเจนในร่างกาย แล้วเครื่องออกซิเจน และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย เครื่องตรวจโควิด ควรจะมีไว้ทุกบ้านแล้วนะคะ จำเป็นมากๆเลยตอนนี้ เราไม่ต้องออกไปข้างนอก ไปเสี่ยงติดเชื้อโควิดมา ไปตรวจก็คนไปตรวจเป็นร้อยเป็นพัน ทำให้เราเสี่ยงติดเชื้อโควิดมาแบบไม่รู้ตัวเลย ดังนั้นป้องกันตัวเอง อยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อ รักษาตัวเองดีที่สุดนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสาระดีๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากรู้เรื่องอะไรสอนสามารถนำมาแบ่งปันให้ฟังที่เพจทุกเช้าทุกวันนะคะ เป็นประโยชน์กดติดตามกดคอมเมนต์กดแชร์ให้กันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่เพจนมผึ้งShop ค่ะ